พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม บารมี บุญ และตบะ สามทัพในการรบกับกิเลส สามทัพใหญ่ที่ต้องจัดให้พร้อมพรัก เพื่อประกาศสงครามกับเหล่ากิเลสมารคือ บารมี บุญ และตบะ บารมีคือ อำนาจใจที่ต้องสร้างให้มีขึ้นด้วย การให้อย่างมีเป้าหมาย การปฏิบัติศีลสายกลางเพื่อความดีงาม การอยู่เหนือสิ่งเร้า การเจริญปัญญาให้รู้จริงในสิ่งที่ควรรู้ ความอดทน ความภาคเพียร สัจจะ ความตั้งใจอันแน่วแน่ เมตตามหาศาล และความสงบมั่นคงเสมอ บารมีเหล่านี้คือองค์ประกอบแห่งอำนาจใจที่ต้องสั่งสมให้มาก ในขณะที่บารมีคือการสั่งสม บุญคือการชำระ หากสั่งสมอย่างเดียวโดยไม่ชำระ อัตตาจะหนาแน่น ดังนั้นจำเป็นต้องชำระจิตใจเสมอๆด้วยการบุญดังนี้ ด้วยการให้เพื่อสละละวาง ศีลสังวรเพื่อสันโดษ ภาวนาอย่างต่อเนื่อง ขวนขวายในกิจอันควรของผู้เกี่ยวข้อง ประพฤติอ่อนโยนทั้งกายวาจาใจ อุทิศความดีความชอบให้ผู้อื่น อนุโมทนาในความดีความชอบของผู้อื่น ศึกษาธรรมให้ถ้วนทั่ว แสดงธรรมตามกาล ทำจิตให้ตรงสัจจะบริสุทธิ์ เหล่านี้คือทัพสำหรับชำระล้าง ในขณะที่บารมีเป็นไปเพื่อสั่งสม และบุญเป็นไปเพื่อชำระล้าง ตบะเป็นไปเพื่อความตั้งมั่น ก็อะไรเล่าที่ต้องตั้งมั่น บุญบารมีนั่นเองที่ต้องทำให้ตั้งมั่น และผนวกกันให้เป็นหนึ่ง เมื่อบุญบารมีผนวกกันในสัดส่วนที่เหมาะสมกลมกลืน ย่อมมีอานุภาพยิ่งนัก เช่น เมื่อบุคคลอธิษฐานตบะที่จะนั่งสมาธิท่ามกลางธรรมชาติหนึ่งวันเต็ม บุคคลนั้นย่อมได้ ขันติบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี วิริยะบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี อุเบกขาบารมี และภาวนาบุญ ศีลบุญ บุญจากการทำจิตให้ตรง เป็นต้น ดังนั้น ในตบะหนึ่ง อันสถาปนาไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นที่รวมพลังบุญ ควบบารมี ที่ผสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในระหว่างที่รักษาตบะอยู่นั้น กิเลสจะเรียงหน้ามายั่วแหย่ให้ตบะแตก ตบะจึงเป็นทัพหน้าประลองกำลังระหว่างกิเลสกับใจว่าใครมีอำนาจกว่ากัน